หนูชื่อนางสาวฤทัยรัตน์ตั้งสิริเสถียรค่ะ ในนามตัวแทนของนักเรียนที่เป็นบุตรและก็ธิดาของข้าราชการตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 นะคะ ขอขอบคุณค่ะคณะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ ที่ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่พวกหนูในวันนี้ ทุนการศึกษานี้นะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ได้เป็นอย่างดีค่ะ หนูรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ดีใจมากค่ะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาค่ะ แล้วก็เมตตาพวกหนูค่ะ พวกหนูขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียนหนังสือเพื่ออนาคตที่ดีของตัวเองต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
การศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ การพัฒนาประเทศชาติ บุคลากร ประชากรบุคลากรประชากรของประเทศเนี่ยต้องมีคุณภาพทางด้านการศึกษาก่อน ประเทศถึงจะไปได้ น้องๆเนี่ยต้องรู้หน้าที่ตัวเอง นะครับว่าจะต้องทำอะไร แล้วก็เป็นลูกเป็นเด็กที่ดีให้กับพ่อกับแม่นะครับตั้งใจเรียนกันลุงต้องขอขอบคุณพวกเราเลยนะครับที่ เราเป็นเด็กดีพอเราเป็นเด็กดีปุ๊บพ่อแม่ก็มีกำลังใจทำงานอยากให้น้องๆทุกคนรักษาความดีความงามตรงนี้ไว้แล้วก็เห็นคุณค่าของคุณพ่อคุณแม่ ที่เสียสละให้เรา ก็ขอให้เข้มแข็งแข็งแกร่งแบบเนี้ย แล้วน้องๆโตขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศมาช่วยกันดูแลประเทศชาติสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ ทุกคนนะครับศึกษาเล่าเรียนประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ตัวเองพึงปรารถนาที่ตั้งหวังไว้ทุกๆคน ขอทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่นะครับ และที่สำคัญก็ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณครับ
นางสาวธนพรมาจันทร์ค่ะน้องอิงค่ะ
นางสาวยานิสามาจันทร์น้องอ้ำค่ะ
ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีให้ทุนกับพวกหนูในการเรียนต่อ พวกหนูก็จะเอาเงินทุนนั้นไปสานต่อค่ะ
นี้นะคะหนูจะเอาทุนการศึกษานี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาให้ทุนนี้ด้วยค่ะ
นายพนิพัฒน์พลอยแดงครับ ดีใจครับที่ได้รับทุนครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ให้มอบทุนในวันนี้ครับ
ขอสัมภาษณ์ท่านผู้ปกครองค่ะถึงความรู้สึกที่ได้รับมอบทุนของบุตรหลานของลูกในวันนี้ค่ะ
ในฐานะผู้ปกครองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้มีอุปการะคุณที่เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา แล้วก็ได้ช่วยสนับสนุนลูกๆหลานๆข้าราชการตำรวจในวันนี้นะคะ ก็ในฐานะผู้ปกครองรู้สึก ซาบซึ้งมาก แล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆหลายคนจะได้ใช้ เงินส่วนนี้ให้เป็นประโยชน์ เพื่อเตรียมตัวการเปิดเทอม แล้วก็แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ ก็คิดว่า มีประโยชน์ต่อทุก ทุก
ทุกๆครอบครัว
ครอบครัว มากๆค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
อยากจะให้ท่านผู้ปกครองค่ะ บอกถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงค่ะที่ลูกๆอะค่ะได้รับทุนในวันนี้ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการศึกษา ก็จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เด็กๆทำความดีขยันเรียน เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยครับที่ให้ทุนวันนี้
ขอบคุณ
ขอบคุณอะไรลูก
ขอบคุณครับ